ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการติดตั้งและตั้งค่า Bitdefender Mobile Security บนอุปกรณ์ Android ของคุณ โซลูชันที่เชื่อถือได้สำหรับการปกป้องมือถือ เปิดแอป Google Play Store บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android ของคุณ ค้นหา Bitdefender Mobile Security แตะติดตั้ง แอปจะเริ่มดาวน์โหลดและติดตั้งโดยอัตโนมัติ เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้นให้แตะปุ่ม เปิด เพื่อเปิดแอป Bitdefender เลือกช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วแตะดำเนินการต่อ หลังจากที่คุณอ่านและยอมรับข้อตกลงการสมัครใช้งาน จากนั้นลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Bitdefender Central ของคุณหรือสร้างบัญชีใหม่หากคุณยังไม่มีบัญชี ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อให้สิทธิ์ที่จำเป็นและกำหนดค่าฟีเจอร์ความปลอดภัยเพื่อเริ่มต้นใช้งาน เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับเบราว์เซอร์ของคุณ คุณจะต้องเปิดใช้งานแท็บ การป้องกันเว็บ ในหน้าการเข้าถึงให้แตะแอป Bitdefender Mobile Security แล้วอนุญาตให้ใช้งาน ตอนนี้ถึงเวลาสแกนอุปกรณ์ Android ของคุณเพื่อหามัลแวร์แตะสแกนทันที ระบบ Android 6 ขึ้นไปจะต้องขอสิทธิ์เพิ่มเติม แตะอนุญาต อนุญาตการเข้าถึงเพื่อจัดการไฟล์ทั้งหมด ออกจากหน้านี้โดยแตะลูกศรเล็กๆที่มุมซ้ายบน Bitdefender จะเริ่มสแกนแอปของคุณ คุณได้ติดตั้ง Bitdefender Mobile Security บนอุปกรณ์ Android ของคุณสำเร็จแล้ว แดชบอร์ดคือที่ที่คุณสามารถดูการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการดำเนินการที่จำเป็น สถานะความปลอดภัยของอุปกรณ์ Android ของคุณจะแสดงอยู่ด้านบน เพื่อดูการแจ้งเตือนภัยคุกคามไซเบอร์ของ Bitdefender นั้นดีกว่าแอปอื่นๆ และแม่นยำในการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัย ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ แตะเปิดใช้งาน เปิดสวิตช์ให้กับ Bitdefender Security จากนั้นเปิดแสดงผลเหนือแอปอื่น Scam Alert ตรวจจับลิงก์อันตรายใน SMS และข้อความแชท เพื่อใช้ฟีเจอร์นี้คุณจะต้องมี Android 6 หรือเวอร์ชั่นใหม่กว่า แตะเปิดใช้งาน เปิดการทำงาน แตะอนุญาต เลือก Bitdefender Security จากนั้นเปิดการเข้าถึงการแจ้งเตือน แตะอนุญาต 2 ครั้ง สุดท้ายเปิดใช้งานการป้องกันแชทเพื่อเสร็จสิ้นการตั้งค่า Scam Alert การตรวจจับความผิดปกติ Anomaly Detection ป้องกันอุปกรณ์ Android 6 ขึ้นไปจากแอปแอบแฝงที่พยายามขโมยรหัสหรือข้อมูลส่วนตัว เพื่อเปิดใช้งานเทคโนโลยีการตรวจจับความผิดปกติของ Bitdefender ที่เป็นรายแรกของอุตสาหกรรม แตะปุ่มเปิดใช้งาน มาทำการเปิดฟีเจอร์ Anti-Theft ซึ่งจะมีประโยชน์มากหากโทรศัพท์ของคุณสูญหาย เลือกเปิดใช้งาน ใน Android 11 ขึ้นไปการอนุญาตให้ Bitdefender เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์ต้องทำหลายขั้นตอน เลือกขณะใช้งานแอป จากนั้นแตะปุ่มเปิดใช้งานอีกครั้ง แตะอนุญาต ครั้งนี้คุณจะเห็นตัวเลือกอนุญาตตลอดเวลา ให้เลือกตัวเลือกนั้น กลับไปแล้วแตะปุ่มเปิดใช้งานอีกครั้ง เปิดใช้แอปผู้ดูแลอุปกรณ์ Device Admin App สิ่งนี้จะช่วยให้คุณติดตามล็อกหรือสั่งลบสมาร์ทโฟนของคุณจากบัญชี Bitdefender Central ได้จากระยะไกล จากนั้นตั้งค่ารหัสพินหรือใช้การยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่า Bitdefender และแอป Android คุณจะได้รับแจ้งให้เปิดใช้งาน Snap Photo เมื่อเปิดใช้งานแล้ว กล้องหน้าของโทรศัพท์จะจับภาพโดยอัตโนมัติหากมีผู้พยายามเข้าถึงอุปกรณ์และแอปของคุณโดยใช้รหัสผิด ภาพจะรวมวันเวลาและสามารถดูได้จากบัญชี Bitdefender Central กลับไปที่แดชบอร์ดและเปิดใช้งาน App Lock ฟีเจอร์นี้ช่วยให้คุณล็อกแอปด้วยรหัสพิน เลือกเปิดใช้งาน เลือก Bitdefender Security เปิดสิทธิ์การเข้าถึงการใช้งาน จากนั้นแตะปุ่มเปิดใช้งานอีกครั้ง จากนั้นเลือกพฤติกรรมการปลดล็อกที่คุณต้องการ เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์ทั้งหมดของ Bitdefender Mobile Security เพียงแตะไอคอนที่ด้านล่างของหน้าจอ คุณจะพบ ตัวสแกนมัลแวร์ การป้องกันเว็บไซต์ การเตือนลิงก์หลอกลวง และอื่นๆ อีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม